จะบอกว่าเขาเนี่ยสวยมินิมอลมาก สามารถบอกได้หลายอย่างในร่างกายเราทั้งไขมันกล้ามเนื้อโปรตีนน้ำคือบอกหมดทุกอย่างเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่วง Unbox Review นะคะ นี่วันนี้นะคะที่เรามานำเหนอมาแกะกล่องให้ดูกันก็คือ Le Cousin นะคะ เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักค่ะ จะบอกว่าเขาเนี่ยสวยเก๋มินิมอลมากนะคะ อ้าว เห็นได้ไง ไม่บอกหรอกแต่ว่าแอบแกะดูก่อนแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูที่กล่องกันเนาะเขาเขียนไว้ว่าเชื่อมต่อ Bluetooth ได้นะคะ แล้วก็เป็น Step on Technology ก็คือเลื่อนเขาเรียกอะไรอะเหยียบขึ้นไปปุ๊บ น้องก็ทำงานอัตโนมัตินะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะเป็น LCD Extra Large ด้วยนะคะ ก็คือเห็นตัวใหญ่สะใจไปเลยนะคะ แล้วก็น้องเขาเป็นแบบ Ultra Slim นะคะ ก็คือผอมบาง นี่ แกะกล่องกันเลยจ้าประกัน นี่เฮ้ยเขาห่อโฟมมาให้ดีมากทุกคน นี่ สวยงามอ่ะมีคู่มือ เฮ้ย นี่สีอะไรอะสีขาว อันนี้ได้สีขาวมานะ เฮ้ย ก็สวยนะ แบบว่ามินิมอลมินิมอลอะแกะถุงก่อนเลยหนึ่ง สวยนะทุกคนนี่ เอาไปวางไว้มุมบ้านก็คือไม่มีใครรู้นะ ไป เดี๋ยวเราอ่านคู่มือกันก่อนดีกว่า เขาบอกว่ามันต่อบลูทูธได้ชีบา ก็เข้าไปที่ App Store หรือ Play Store ก็ได้แปลว่าใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ค่ะทุกคน อันนี้เขาชื่อว่าแอป โอเคโอเค อ่ะ Search แล้วก็เจอเลย กดติดตั้งไปเลยจ้า อันนี้เขามี QR code ให้สแกนด้วยนะคะทุกคน ถ้าสมมุติว่าแบบหาไม่เจออะไรเงี้ย แต่เราเจอแล้ว อ่ะ ก็คือเขาก็ต้องสมัครอีเมลอะไรก่อน เรากรอกอีเมลนะคะ เราต้องไปกรอกตรง Join Us นะคะ เพื่อเป็นการสมัครใหม่นะคะทุกคน แล้วพอเข้ามาจากที่เรากรอกอีเมลอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะให้เลือกหน่วยเป็นแบบว่าเซนติเมตรกับกิโลกรัมหรืออะไรเงี้ย ถ้าแบบมีเป็นแบบปอนด์มีเป็นอะไรด้วยนะคะ ก็เลือกตามที่เราใช้ละกัน แล้วก็เลือกไป จากนั้นมันจะขึ้นหน้าโปรไฟล์นะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ เป็นแบบชื่อคน อุ้ยมีให้เลือกคนเลือกหน้าตาคนด้วยน่ารักกุบ เอาคนนี้หวานหวาน อ่ะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะให้กรอกว่าแบบน้ำหนักที่เราอยากให้เรา ลดลงอ่ะ น้ำหนักเป้าหมายใส่ไป 45 ใส่ไป 45 เป็นความฝัน เข้ามาแล้วนะคะแบบนี้ เราก็กดไปที่ go ตรงนี้ ตรงกลางข้างล่าง ตึ๊บ แล้วก็ต้อง add กับ device นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ เขาก็คือต้องใส่ถ่านนะ นี่ เรามีถ่านมาให้แล้ว ดึงสลักถ่านออก เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กด1ทีให้น้องเขาแบบหน้าจอน้องเขาทำงาน แล้วเราก็กด add device นะคะ แบบนี้ มันเจอแล้วอะ กดเชื่อมต่อไปเลยจ้า ใส่ชื่อได้ด้วย อันนี้นะคะ ใส่ชื่อได้ด้วย เราก็พิมพ์ชื่อเขาไป ป้าย เดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักกัน เพื่อให้น้องเขาแบบว่าบันทึกตรงนี้ว่าเราน้ำหนักเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วเดี๋ยวมันจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาไหมไปดูไป เอาวางกับพื้นเลย แล้วก็ขึ้นไปยืน ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักกันดูนะคะ แล้วก็ไปดูกันว่าแอปเขาจะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยก็กด go to begin นี่แล้วก็จะขึ้นแบบนี้ให้เราชั่งนะคะ แล้วเราก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็บอกน้ำหนักตรงนี้นะคะ แล้วก็ นี่เขาบอกด้วยว่าน้ำหนักกับส่วนสูงเราแบบว่า ไม่สมมาตรอะไม่เขาเรียกว่าอะไรค่า BMI ค่าอะไรเนี่ยไม่ค่อยดี เพราะว่า low เนี่ยค่ะ แล้วก็มีบอกเปอร์เซ็นต์ fat ด้วย ก็คือเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย อุ้ยเปอร์เซ็นต์ fat น้อยเด้อ แต่ว่าจริงๆก็คือเยอะนะ 20 เนี่ย muscle 35 เฮ้ย healthy นะ แล้วก็ร่างกายในน้ำนะคะ เอ้ย น้ำในร่างกาย น้ำในร่างกายนะคะ ก็บอกเปอร์เซ็นต์มา แล้วก็บอกว่าเป็นแบบ excellent เออ เลิศว่ะ เฮ้ย รวมๆแล้วก็ถือว่าน้ำหนักแบบ ถึงน้ำหนักจะน้อยอะกว่าเกณฑ์อะแต่ว่าอย่างอื่นก็ดีนะ ดีหมดเลย อ๋อ การเผาผลาญไม่ดี แปลว่าต้องหยุดกินของที่แบบเผาผลาญยาก เฮ้ย เขาบอกไอ้นี้ด้วยนะ มีโปรตีน แล้วก็มีอายุ เขาเรียกว่าอะไรอะ อายุของร่างกาย นี่นะคะ ที่เขาบอกทั้งหมดก็คือแบบนี้เลย เรียกได้ว่าบอกทุกอย่างที่แบบควรจะรู้เลย เพราะว่าตาชั่งเนี่ยไม่ได้แบบวัดกันแค่แบบน้ำหนักนะคะ มันแบบมีอะไรมากกว่านั้นนะคะ อยู่ในแอปนี้นะคะทุกคน แล้วเขาก็จะมีบอก history ด้วยนะ สามารถแบบว่าบันทึกได้ว่า เออ วันนี้เราชั่งกี่ เท่าไหร่กี่กิโล เปอร์เซ็นต์ไขมันต่างๆ เท่าไหร่ เท่าไหร่ จนถึงวันไหนที่เราชั่งอีกรอบนึง สมมติว่าใครที่ลดน้ำหนักหรือว่าแบบเพิ่มกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย ก็สามารถตรวจเช็คจากเจ้าตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็มาดู history ในมือถือของเราได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราไปลองเอาน้ำหนักอันเนี้ย kettlebell เนี่ยมาลองชั่งดูว่า มันตรงหรือเปล่าไหม ทดสอบ อ่ะก่อนที่เราจะขึ้นชั่งทุกครั้งนะคะ เราก็ขึ้นให้น้องเขาตื่นนิดนึงอ่ะแล้วก็เราเอา kettlebell swing ไปลองชั่งดูนะคะ ที่เราเอามาก็คือ 4 กิโลเนาะแล้วก็เจ้าเครื่องเนี่ยบอกว่าหนัก 3.95 ก็คือค่อนข้างตรงเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้มีทั้งแบตเตอรี่แล้วก็ อุณหภูมิห้อง ด้วยนะคะ เฮ้ยตัวเลขเขาก็ใหญ่อยู่นะเอาละค่ะทุกคนจากที่เราลองชั่งแล้วก็ลองเอาเจ้าตัวนี้มาชั่งแล้วเราว่าที่ชั่งน้ำหนักตัวนี้ก็โอเคเลยนะคะ สามารถบอกได้หลายอย่างในร่างกายเรา เพราะว่าแอปเขาเนี่ยบอกจริงๆนะทั้งไขมันทั้งกล้ามเนื้อทั้งโปรตีนทั้งน้ำคือบอกหมดทุกอย่างเลยจริงๆสมัยนี้นี่คือ 2021 แล้วอะตัวเลขบนตาชั่งอะเราว่ามันไม่สำคัญแล้วอะเพราะว่าอะไรตัวเลขอะไม่ได้บอกถึงสุขภาพที่ดีนะทุกคนเลขเยอะเลขน้อยอะมันอยู่ที่ว่ามันเยอะที่ไขมันหรือเยอะที่กล้ามเนื้อเว้ยทุกคนซึ่งตัวเนี้ยบอกหมดแล้วก็ smart มากเพราะว่าเชื่อมต่อ Bluetooth กับมือถือได้แล้วก็มีถ้าใครมี Google Fit ก็สามารถใช้กับ Google Fit ได้ด้วยเฮ้ย เราเพิ่งเห็นนะทุกคน ว่ามันเป็นแบบสติกเกอร์เว้ย <laughs> คือรีวิวมาจนเสร็จแล้ว อ่ะแกะให้ดูแล้วกันให้ดูอีกหนึ่งรอบ อ่ะพอแกะมาแล้วสวยเลย <laughs> ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ให้ดูอีกทีอ่ะ นี่ สวยขึ้นไหมสวยขึ้นนะอ่ะน้องเขาก็ผอมบางร่างน้อยนะคะสามารถใส่ไว้ใต้ตู้หรือว่าใต้โต๊ะใต้เตียงใต้ โซฟาก็ได้เก็บไว้ได้หลายที่เลยนะคะแล้วก็น้ำหนักเบานะคะควรมีติดบ้านเอาไว้เลยนะคะแล้วก็จากที่ทดลองกับเจ้าน้ำหนักตัวนี้เราว่าน้ำหนักมันก็ไม่ได้คลาดเคลื่อนไปเยอะมากเท่าไหร่แล้วว่ามันก็โอเคนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ไปดูได้ที่ www.chilindo.com หรือว่ากดลิงก์บนแคปชั่นของเราก็ได้นะคะสามารถเข้าไปซื้อกันได้ราคาน้องถูกมากค่าตัวไม่แพงเหมือนที่น้องแบบมีความสามารถเลยจริงๆนะคะคุ้มค่ะทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยากให้เราเอาอะไรมารีวิวก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะเดี๋ยวเราจะบอกให้พี่เขาส่งมาให้ไปขอเขาเลยแบบพี่คะส่งมาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับวันนี้เราขอตัวไปแล้วนะคะทุกคนไปกินต่อค่ะเพราะว่าชั่งน้ำหนักแล้วสุขภาพดีไปแล้วค่ะ